จัดการเรื่องเล็กๆ ไปถึงเรื่องใหญ่ๆ กับคุณโจ้ ฉวีวรรณ คงโชคสมัย ใน The Organice
สวัสดีค่ะ คุณกำลังฟัง The Organice Podcast กันอยู่นะคะ คุณอยู่กับโจ้ ฉวีวรรณ คงโชคสมัยค่ะ The Organice Podcast ใน episode นี้นะคะ สนับสนุนโดย Cigna ประกันภัย ร่วมสนับสนุนการสร้าง Forward Thinking Community เพื่อให้คุณได้คิดและทำเพื่อชีวิตที่ดีของคุณค่ะThe Organice episode นี้เนาะเราจะพูดเรื่องของการจัดโต๊ะทำงานอย่างไรเมื่อต้อง work from anywhere นะคะ แต่ก่อนช่วงแรก ๆ เราจะใช้ว่า work from home เนาะแต่ว่าช่วงหลังนี่ก็ไม่ใช่แค่ home แล้วนะคะ anywhere ก็ทุกที่เลย หลายคนก็อาจจะ ไปทำงานจากโรงแรมที่พักที่ช่วงนี้ก็อาจจะมีโปรโมชั่นเยอะนะคะ ซึ่งก็เป็นประโยชน์ทั้งสองทางนะ คุณก็ได้เปลี่ยนบรรยากาศใหม่ๆอาจจะเกิดความคิดสร้างสรรค์ ในขณะเดียวกันก็เป็นการช่วยเหลือผู้ประกอบการที่ทำธุรกิจโรงแรมด้วยเนาะหลาย ๆ ที่น่าเสียดายเลยอะที่ปิดตัวไปนะคะ เพราะว่าก็ยืนระยะกันมาสักพักใหญ่แล้วนะคะ ก็เอาใจช่วยทุกคนนะคะที่ กำลังจะต้องฝ่าฟันหลาย ๆ เรื่องไปด้วยกันนะ We living in a history นะคะ เป็นบันทึกประวัติศาสตร์โลกของเราในครั้งหนึ่งเลยนะ เรากำลังผ่านมันไปได้ด้วยกันนะคะเอาล่ะ กลับมาในเรื่องของการจัดโต๊ะทำงานนะคะ ได้ไอเดียนี้มายังไงนะ แอบเล่าให้ฟังนิดนึงว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยที่ RGB 72 และ Creative Talk นะคะ กลับมา Active เรื่องของ Work from Home Work from Anywhere กันพอสมควรเลยนะคะ ก่อนหน้านี้เรากลับเข้าออฟฟิศแล้ว แต่ปรากฏว่าก็ต้องกลับมา Active เรื่อง Work from Home อีกครั้ง เพราะว่าเรื่องโควิดใช่ไหมคะ Work from Home แบบ 100%เลยนะ ปรากฏว่า ด้วยการทำงานของเราทั้งสองบริษัทนะคะ มันต้องมีการประชุมเยอะ ทั้ง brainstorm ไอเดียเพื่อตอบโจทย์ลูกค้า หรือ brainstorm ไอเดียเพื่อสร้างคอนเทนต์ของเราอย่างสร้างสรรค์เนอะการสื่อสารอะไรต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องหลักเลย ทำให้กลายเป็นว่าพอไปทำงานจากที่บ้านเนี่ยเฉาใช้คำนี้เลย ตั้งแต่ผู้บริหารนะคะ ยันน้องๆเนี่ยเฉากันก็เลยเออโอเค งั้นกลับมาทำงานที่ออฟฟิศสักสัปดาห์ละ 2 วันดีไหม ก็เป็นพฤหัสกับศุกร์เงี้ยนะคะ ปรากฏตอนนี้แถวออฟฟิศหนักอีกนะคะ แถวพัฒนาการแถวสวนหลวงหนักอีกรอบ ก็เลยอ่ะงั้น work from home 100%เลยแล้วกัน ทีนี้ถึงกับต้องส่งสัญญาณเตือนน้องๆนะบอก ต้องเปลี่ยนบรรยากาศต้องทำอะไรบ้างแล้วล่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวเราเฉากันอีกรอบนะ โจก็เลยลอง search หาไอเดีย แต่งบ้านแต่งออฟฟิศหลาย ๆ อย่างเลยนะคะ ก็เลยเป็นที่มาว่าเออรวบรวมมาเล่าให้เราชาว The Organice ฟังบ้างดีกว่านะ ว่าได้ไอเดียอะไรบ้างสำหรับการจัดพื้นที่ทำงานนะ เมื่อเราต้อง work from anywhere นะคะ key สำคัญเลยนะของ episode นี้นะคะก็คือ เรากำลังจะจัดสรรพื้นที่นะคะ ที่ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อการทำงาน เพราะว่าบ้านเนอะส่วนใหญ่ก็ขึ้นชื่อว่าบ้าน ยกเว้นใครที่ทำ home office ก็คือเอาบ้านมาเป็นออฟฟิศเนี่ยนะ แต่สำหรับคนทั่วไปที่ต้อง work from anywhere work from home มาสักพักหนึ่งเนี่ย คุณกำลังทำ challenge เรื่องหนึ่งก็คือจัดสรรพื้นที่ที่ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อการทำงาน ให้กลายเป็นพื้นที่ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ keyword ของเรื่องนี้เลยนะคะ ซึ่งโจ้รวบรวมมามี 3 ประเด็นใหญ่นะคะ มาลองดูกันนะ แล้วคุณอาจจะลองเติมเข้าไปก็ได้นะ แล้วโจ้ก็มีไอเดียจากเพื่อนๆใน Clubhouse ตอนที่จัด The Organice Live ทุกวันจันทร์พุธศุกร์เนี่ย มีมาเติมให้อยู่ 3 เรื่องด้วยกันนะคะโอเค 3 เรื่องแรกก่อนนะ เรื่องแรกก็คือพื้นฐานต้องดีนะคะ พื้นฐานต้องดีหมายถึงอะไรบ้างนะคะ ก็คือโต๊ะเก้าอี้นะคะ แสงไฟอุณหภูมิในการทำงานนะคะ ต้องกำลังพอเหมาะนะคะ โต๊ะไม่โยกเยกเนาะ อันนี้เรื่องสำคัญเลย โต๊ะต้องไม่โยกเยกนะคะ ขาโต๊ะต้องมั่นคงหนักแน่นเลยล่ะ เพราะว่าเราจะวางของเยอะแยะบนนั้นเลยนะคะ ทั้งโน้ตบุ๊กทั้งอะไรพวกเนี้ยต้องมั่นคงนะคะ ถ้าคุณใช้แล็ปท็อปโจ้เสนอนะคะ ว่าอาจจะมีชั้นหนังสือเป็นชั้นหนังสือ <laughs> ชั้นนี่หมายถึงเอาหนังสือวางเป็นชั้นนะ หนุนขึ้นมา แล้วก็เอาโน้ตบุ๊กวางบนนั้นนะคะ เพื่อให้เจ้าตัว หน้าจอเนี่ยพอดีกับระดับสายตาไม่ต้องแบบก้มลงไปนะ เพราะว่าถ้าก้มลงไปเนี่ยมันก็จะทำให้ปวดหลังปวดคอได้นะคะ ซึ่งอันนี้เป็นจุดยอดนิยม <laughs> ของ ออฟฟิศซินโดรม เลยนะคะ ก็คือการปวดคอปวดบ่านะคะ เก้าอี้เนาะ เก้าอี้ก็ลองดู ไม่จำเป็นต้องเป็นเก้าอี้แพงก็ได้นะ แต่เข้ากับสรีระของคุณได้ดีนะ โจนี่เตี้ยใช่ไหม โจนี่สูง 153 เองค่ะ เวลาใช้เก้าอี้เนี่ยก็จะต้องเลือกอันที่พอดีแบบขาไม่ลอยเนาะ หรือบางทีถ้ามีคนส่งทริคมาเหมือนกัน ถ้าขาลอยก็หาอะไรมาหนุนขาสักนิดนึงนะคะ เพื่อให้นั่งแล้วตั้งฉากขึ้นมานะคะ แสงไฟเนาะ ถ้าเป็น ใช้ไฟบ้านนะคะ ลองดูให้ความสว่างพอดีนะคะ ไม่งั้นคุณก็จะปวดตาแสบตาเนาะ แสบตาได้ยังไงถ้าไฟไม่พอดีนะ มันจะกลายเป็นว่าแสงจากคอมพิวเตอร์เนี่ยแรงจนกลายเป็นว่าคุณใช้เพ่งแล้วก็ตาก็จะแห้งได้ง่ายเลยนะคะ อุณหภูมิห้องหนาวร้อนเป็นยังไงบ้างนะคะ เสียงเนาะ เสียงไม่รบกวนจนเกินไปนะคะ เช่นคุณรู้ว่าแม่ทำกับข้าวเช้ากลางวันเย็นแน่ๆนะ ก็อยู่ไกลจากตรงนั้นนิดนึง เสียงจะได้ไม่รบกวนนะคะ อันนี้ก็คือเรื่องพื้นฐานนะคะ อย่างแรกก็คือเรื่องพื้นฐานต้องดี โต๊ะเก้าอี้แสงไฟอุณหภูมิเสียงนะคะ ซาวเช็คกันให้เรียบร้อยเลยนะคะ เรื่องที่2ค่ะ พื้นที่ต้องพอเหมาะนะ พื้นที่ต้องพอเหมาะนี่ก็คืออะไรบ้างนะ อย่างที่เราเกริ่นกันไว้ใน keyword นะ เรากำลังจัดพื้นที่ที่ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อการทำงานให้กลายเป็นพื้นที่ทำงาน คุณอยู่ในบ้านเนี่ย คุณใช้เรื่องนี้ให้เป็นประโยชน์เลยก็ได้ คุณอาจจะมีเป็น hot seat นะ เขาเรียก hot seat <laughs> hot seat ไล่มาตั้งแต่ห้องนอน ห้องนั่งเล่นนะคะ โซนกินข้าวหรือระเบียงเนี่ย จริงๆแล้วสามารถเป็น hot seat ให้เป็นพื้นที่ทำงานของคุณได้ทุกที่เลยนะ แต่ว่าคุณต้องจัดให้กำลังดีนะ เช่น ถ้าคุณจัดห้องทำงานของคุณให้ไปอยู่ในห้องนอน แนะนำนะให้หันหลังให้เตียงนะคะ เพราะว่าถ้าหันหน้าให้เตียง เตียงมันก็จะยิ้มให้เรานะคะ แล้วก็กวักมือเรียกให้เราลงไปนอนตลอดเลยนะคะ แต่ ถ้า หันหลังให้เตียงเนี่ยก็ต้องระวังนิดนึงว่าตอนเวลาที่จะต้อง virtual meeting Zoom meeting นะคะ มันจะกลายเป็นเหมือนกับว่า คนเพื่อนร่วมงานก็จะเห็นเตียงเราไม่เป็นระเบียบเนาะ ก็พับอะไรให้เรียบร้อย ตุ๊กตาเก็บให้ดีนะคะ ชุดนอนผึ่งไว้ตรงนั้น <laughs> เก็บให้เรียบร้อยนะคะถ้าห้องนอน ทริค ถ้าทำงานในห้องนอนแนะนำว่าให้หันหลังให้เตียงเนอะ แล้วก็เก็บเตียงให้เรียบร้อยนะคะ แต่ถ้าเป็นห้องอื่นล่ะ ที่มีแสงเข้าธรรมชาตินอกเหนือจากห้องนอนนะคะ ก็คืออาจจะเป็นห้องนั่งเล่นเนอะ ก็มีแสงเข้ามาให้ระวังเรื่องแสงนะ ว่าแสงอาจจะมาตกกระทบทำให้มีแสงสะท้อนจากจอคอมพิวเตอร์ไหมนะคะ แต่ว่าจริงๆห้องที่ดีแล้วก็แสงที่ดีคือแสงจากธรรมชาติเนี่ย มันจะทำให้เห็นการเปลี่ยนแปลงของวันนะ มีเช้ามีกลางวันมีเย็น คุณจะได้ไม่ลืมวันลืมคืนทำงานจนไม่ลืมวันลืมคืนไปขนาดนั้นเนาะ เห็นการเปลี่ยนแปลงของแสงของอะไรต่างๆ ก็ทำให้รู้ได้ว่า ตอนนี้มันมีการเปลี่ยนแปลง ฝนกำลังจะตก โจ้เล่าให้ฟังก็คือ โจ้เนี่ยนั่งทำงานที่ห้องนั่งเล่นนะคะ ก็จะเป็นโซนกลางของบ้าน มีข้อเสียอย่างเดียวเลย อย่างอื่นครบหมดแล้ว ไฟอุณหภูมิอะไรโอเคหมดแล้ว สิ่งที่ไม่ดีอย่างเดียวก็คือโจ้ไม่มีแสงธรรมชาติ เวลาฝนตกเนี่ยลูกชายก็จะวิ่งมาตามแม่ฝนตกเก็บผ้า อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม เราก็ใช้ไบโอคล็อกเป็นลูกชายแทนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็จะวิ่งมาบอก อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ให้ความ พักผ่อนนะคะ แล้วก็ให้รู้ได้ด้วยว่าตอนนี้มีความเคลื่อนไหวอะไรอยู่ข้างนอกบ้างนะคะ หรือบางครั้งนะ เราอาจจะเป็นไอเดียอีกไอเดียหนึ่งก็คือตอนนี้ทุกที่กลายเป็นที่ทำงาน คุณอาจจะรู้สึกว่าไม่ได้ รับการพักผ่อนอย่างแท้จริงเมื่อถึงเวลาเลิกงานใช่ไหมคะ อีกไอเดียหนึ่งที่น่าสนใจของการจัดพื้นที่ที่พอเหมาะเนี่ยก็คือเมื่อเลิกงานเมื่อจบงานจบเวลางานแบบ officially แล้วอะค่ะ คุณก็อาจจะเก็บพื้นที่ตรงนั้นให้กลับมาเป็นพื้นที่เดิม คุณนั่งทำงานที่โต๊ะทานอาหารใช่ไหมคะ พอถึงเวลาประชุมสุดท้าย มีตติ้งสุดท้ายเรียบร้อยแล้ว คุณก็เก็บแล็ปท็อปเก็บทุกอย่าง แล้วก็ทำให้โต๊ะนั้นกลับมาเป็นโต๊ะ รับประทานอาหารเหมือนเดิมก็ได้นะคะ เวลาเดินผ่านไปผ่านมาก็โอเคดี อย่างโจ้เห็นไอเดียหนึ่งใน Pinterest น่าสนใจนะคะ ก็คือเขาเอาโต๊ะ เขาเอาตู้เนี่ยแหละค่ะ ตู้เก็บของเนี่ยที่มีชั้นใช่ไหมคะ เขาก็เอาชั้นที่2เนี่ยเอาไว้วางมอนิเตอร์นะคะ ส่วนชั้นล่างเนี่ยเขาก็วางคีย์บอร์ดนะคะ แล้วก็ พอถึงเวลาพอเลิกงานเสร็จปุ๊บนะคะ เขาก็แค่ปิดประตูที่เป็นประตูตู้อะค่ะ ปิดปุ๊บ ห้องนั้นก็จะกลับมาเป็นห้องนั่งเล่นเหมือนเดิม แล้วก็เอาเก้าอี้ไปวางไว้ที่อื่นนะคะ อันนี้ก็เป็นไอเดียที่น่าสนใจ ต่อมาไอเดียที่3นะคะ เรื่องที่3 เรียกว่าเรื่องดีกว่า เรื่องที่3ที่ควรจะจัดการนะ ก็คือสร้างสรรค์และสัมพันธ์นะ สร้างสรรค์และสัมพันธ์หมายถึงยังไง อย่างที่เกริ่นไปตอนต้นเลยนะว่า โอ้ยต้อง work from home 100% อีกแล้วนะคะ ที่ Office RGB 72 และ Creative Talk เรากังวลเรื่องนี้มาก เรื่องของความสัมพันธ์เนอะ เรากลัวจะเฉาอีกที ทำยังไงไม่ให้เฉา แล้วก็ทำยังไงให้ไม่น่าเบื่อนะคะ แนะนำทริคสัก3เรื่องย่อยในหัวข้อนี้ดีกว่า อย่างแรกนะคะ ลองเปลี่ยนบรรยากาศบนโต๊ะนะ เปลี่ยน ambience มัน ถ้าเรียกง่ายๆ เปลี่ยนอะไรที่อยู่บนโต๊ะนะคะ เช่นกรอบรูปที่วางนะคะ เปลี่ยนต้นไม้เนาะ เดือนนี้เป็นไทรใบสัก เดือนหน้าเอายางอินเดีย สูงท่วมหัวเลยเนาะ บางทีก็เปลี่ยนเป็นต้นไม้ปลอมบ้าง <laughs> ต้นไม้ปลอมคือต้นไม้ที่อายุยืนที่สุดนะคะ หมื่นๆปีเลยทีเดียว ลองเปลี่ยนนะแต่เปลี่ยนทีเนี้ยอาจจะลองตั้งกฎไว้กับตัวเอง เช่นจะเปลี่ยนทุกสัปดาห์ จะเปลี่ยนทุกเดือน ลองตั้งเป็นรูทีนของตัวเองก็ได้เนาะ ทุกวันอาทิตย์จะเปลี่ยนอะไรสักอย่างบนโต๊ะทำงานของเราเนาะ ให้มันมีความสดชื่นขึ้นมาบ้างนะคะ อันนี้คือไอเดียที่1 สร้างสรรค์ โดยการลองเปลี่ยนชิ้นสิ่งของอะไรต่างๆที่อยู่บนโต๊ะนะคะ หรืออย่างที่2นะ ทำให้เป็นธีมกันเลยดีกว่า ทำให้เป็นธีมนะ ธีมที่ว่านี้นะคะ เช่นเป็นธีมประจำเดือนเนาะ เดือนนี้เราอยากจะเป็นเดือนของพาสเทล เดือนของ Pride Month อย่างงี้ เป็นต้นใช่ไหมคะ หรือ เดือนนี้เป็นเดือน สงกรานต์ โอ้ สงกรานต์ผ่านมานานละ <laughs> จะย้อน เอาไหม หรือลองย้อนอดีตไปดูนะ ไม่รู้แหละ เดือนนี้เดือนกรกฎาแต่อยากจะสงกรานต์ ก็สบายใจดี <laughs> หรือแบบ เอ้ย จัดเป็นธีมสถานที่ท่องเที่ยวที่เราคิดถึง อยากกลับไปอีกนะคะ เช่นธีมเป็นญี่ปุ่น โอ้ เอามาเลยนะ ของต่างๆที่เคยไปเที่ยวญี่ปุ่น เอามาวางมาเดคอเรทไปเลยนะคะ อยากจะไป ฟินแลนด์ไหม แต่งตัวหรือเอามูมินมาวางอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ จัดเป็นธีมประจำเดือนหรือประจำสัปดาห์ ตามสีตามเทศกาล ตามอะไรก็ได้ แล้วอาจจะลองชวนเพื่อนๆให้ลองจัดธีมตามด้วยก็ดีนะคะ ต่อมาอย่างที่3นะคะ อันนี้เรื่องของความสัมพันธ์ก็คือมีของที่เป็นตัวแทนของคนที่เราทำงานด้วยบ่อยๆนะ อย่างเช่น ของที่ระลึกจากเพื่อนที่ตอนนั้นเรา แลกกันในช่วงวันปีใหม่เนอะจับฉลากปีใหม่อย่างโจ้นี่มีของโคมไฟของน้องใบหม่อนนะคะเป็นแมวจำลองน่ารักน่ารักอยู่ในนั้นตัวหนึ่งนะคะอันนี้ก็น่ารักดีหรืออย่างหนังสือที่ได้มาจากพี่เก่งนะคะ ตุ๊กตาที่ได้จากน้องอะไรประมาณนี้เนี่ยเราก็วางไว้คนที่เราทำงานด้วยบางทีเราก็ชูให้เขาดูเนี่ยนี่ฉันยังเอาของที่เธอให้เก็บไว้ด้วยนะอะไรอย่างเงี้ย น่ารักนะคะอย่างนี้ก็ช่วยทำให้เรายังมีความสัมพันธ์กับเพื่อนๆได้นะคะแล้วก็มีไอเดียสร้างสรรค์ด้วยเนอะอย่างนี้เป็นต้นนะคะลองดูนะคะเผื่อว่าคุณจะได้ไอเดียอะไรไป3อย่างนะคะ ซึ่ง ตอนที่โจ้จัด Clubhouse เนี่ยมี3ท่านขึ้นมาแชร์ไอเดียนะอย่างที่1ก็คือเป็นคุณอาชานะมาแชร์ไอเดียว่าเอ้ยคุณอาชา work from home มา1ปีเต็มๆเลยนะคะคุณอาชาให้ trick ว่าจะพยายามจัดแบบ stand up meeting นะ15นาทีให้ stand up คือเดี๋ยวเมื่อย <laughs> อย่างเงี้ยก็เนี่ย15นาทีพอเริ่มเมื่อยแล้วก็จะได้ไม่โอเอนานเนอะ15นาทีเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยอยู่คนเดียวอยู่คอนโดนะคะเดี๋ยวจะ depress เอาแบบว่าไม่ได้เจอผู้คนใช่ไหม ก็อันนี้เป็นไอเดียที่ดีมากเลยนะคะแล้วก็คล้ายๆกับวัฒนธรรมของทางฟินแลนด์นะคะก็คือคาฟคาตอนจัดโจ้จำไม่ได้ว่าออกเสียงไงคัฟค่านะคะก็คือเป็นเบรกเพื่อทานกาแฟทานโดนัทร่วมกับเพื่อนที่ทำงานนะบ่อยๆอย่างเงี้ยก็ดีทำให้ มีความสดชื่นนะคะไอเดียที่2จากคุณใหม่นะคะคุณใหม่ก็ ยกมือขึ้นมาแชร์ว่าการจัดแสงเนี่ยถ้าไม่อยากให้มี เงากระทบที่หน้าจอคอมพิวเตอร์เนี่ยก็ให้หันหน้าเบี่ยงๆหน่อยก็ได้นะไม่ต้องตรงก็ได้เข้าหน้าต่างไปเลย ก็คือให้แสงเข้าหน้าเราแทนที่จะเข้าหน้าจอเนอะ ประโยชน์อีกอย่างก็จะทำให้ หน้าดู bright ด้วยเวลาที่ออกกล้องออกจอใช่ไหมคะอันนี้ก็ดีนะคะ กับ trick ที่3นะคะ trick ที่3ก็คือ เป็นการ สร้างบรรยากาศให้เหมือนยังอยู่ในที่ทำงานนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคุณออกัสขึ้นมาแชร์ คุณออกัสบอกว่าถ้าลองไป search ใน YouTube นะ search ว่า work with me นะคะ ก็จะมีคลิปที่คนทำมาเพื่อที่จะเหมือนนั่งทำงานไปด้วยกัน มีเสียงคีย์บอร์ดก็แก๊กก็แก๊ก มีเสียงแบบเปิดกระดาษ ยกแก้วน้ำดื่มน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งจริงๆใกล้เคียงกับ Clubhouse ในช่วงแรกๆเนอะที่ มี Clubhouse ขึ้นมาจะมีห้องแบบนี้เยอะ คือแบบมานั่งทำงานด้วยกันเงียบๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอเราเข้าไปก็จะมีเสียงเหล่านั้นจริงๆนะคะ แบบมีคนอยู่แฮะ มีคนนั่งทำงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็เป็นไอเดียที่ดีนะคะ เผื่อลองดู แล้วก็มี พี่ไก่นะคะยกมือขึ้นมาถามว่า เอ๊ะ อย่างโจ้เนี่ยไม่ให้หันหน้าเข้าหาเตียง แต่ถ้าเราหันหน้าเข้าหาเตียงมันจะเกิดอะไรขึ้นนะ โจ้ก็คิดตามแฮะ ถ้าหันหน้าเข้าหาเตียงนี่นอกจากมันจะดึงดูดเราให้กลับไปนอนแล้วเนี่ย โจ้ก็จะรู้สึก ไม่เป็นสุขนะเวลาที่ถ้าสมมติเตียงมันไม่เรียบร้อย <laughs> เราก็จะลุกไปจัดเตียง มันก็จะกลายเป็นdistraction เหมือนกันนะคะ ก็เป็นเก็บบรรยากาศสนุกๆมาแล้วก็เก็บทริค จากนักฟัง The Organice ที่ตื่นมาฟังทุกวันจันทร์พุธศุกร์ที่ Clubhouse มาเล่าให้ฟังด้วยนะคะ หลายๆครั้งโจก็ได้ไอเดียเพิ่มเติมได้ความรู้เพิ่มเติมจากท่านที่ติดตามใน Clubhouse ด้วยเช่นกันนะคะ เอาล่ะ วันนี้ประมาณนี้นะคะ ก็จนกว่าจะพบกันใหม่ใน episode หน้านะคะ The Organice เราพูดคุยกันเรื่องของการจัดการนะคะ ตั้งแต่เรื่องเล็กๆไปจนถึงเรื่องใหญ่ๆ ถ้าคุณฟังเนื้อหา episode นี้แล้วติดใจนะคะ กดติดตามกันได้นะคะ ในทุกช่องทางที่คุณใช้ฟังพอดแคสต์ตอนนี้อยู่ไม่ว่าจะเป็น Podbean SoundCloud Spotify นะคะ Google Podcast Apple Podcast นะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ กดติดตามกันไว้เมื่อมีคอนเทนต์ใหม่ๆ จะได้เป็น Notify แล้วก็มานั่งฟังเรื่องของการจัดการกันได้นะคะ จนกว่าจะพบกันใหม่ใน episode หน้านะคะ episode นี้ต้องขอขอบคุณ Cigna ประกันภัยอีกครั้งนะคะ ร่วมสนับสนุนการสร้าง Forward Thinking Community เพื่อให้คุณได้คิดและทำเพื่อชีวิตที่ดีของคุณค่ะ โจ้ฉวีวรรณ คงโชคสมัย Managing Director บริษัท RGB72 วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ